สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คืออนาคตความรัก Future Love Reading EP ที่ 13 เหมือนเช่นเคยนะคะ ปรับปรุงใหม่ ไม่ต้องเลือกการ์ดละ เดี๋ยวจะอ่านให้ตามวันเกิดนะคะ สำหรับแรกก็จะสำหรับคนที่เกิดวันคู่ 2 4 6 8 10 12 16 18 20 ไล่ไปนะคะ และสำหรับที่ 2สำหรับคนเกิดวันคี่นะคะ 1 3 5 7 9 11 17 ดังนี้เป็นต้นนะคะ สำหรับแรกนะคะก็จะอยู่ที่หินปาฏิหาริย์ชี้นำทางชีวิตถ้าสนใจคลิกไปที่ใต้คลิปนะคะ Instagram คลิกลิงก์เข้าไปอ่านรายละเอียดทบไปทบมา สนใจชอบใช่ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดนะคะสำหรับที่ 2 วันคี่อยู่ที่เขี้ยวหนุมานค่ะ หินที่ว่ากันว่าใครมีไว้จะสำเร็จทุกสิ่งราวปาฏิหาริย์ทั้งความรักการงานการเงินทุกอย่างเหมือนเดิมนะปาฏิหาริย์ชี้นำทางชีวิตกับหินปาฏิหาริย์นะคะให้คลิกที่ Instagram ใต้ลิงก์นะคะใต้คลิปนี้แหละนะคะ Instagram สนใจชิ้นไหนนะคะอ่านครบถ้วนเรียบร้อยแล้วก็ให้ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดใต้คลิป Facebook ข้อความความรักใต้คลิปนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากวันคู่ก่อนนะคะวันคี่เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะ วันคู่เรามาดูกันว่าอนาคตความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอทราบพลังงานอนาคตความรักนะคะสำหรับคนที่เกิดวันคู่ EP ที่ 13 แล้วนะคะในทุกๆ EP ไม่มีวันหมดอายุถ้าท่านใดได้เจอก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันกดยอมรับด้วยพลังงานบวกได้เลยนะคะ อนาคตความรักคนเกิดวัน คู่ วันคู่ Main Energy คุณเป็นยังไงอ่ะเป็น Seven of Swords เดี๋ยวผู้อ่านค่อย clarify ให้นะเปิดให้หมดก่อนนะโอเค Seven of Swords อยากจะบอกอะไร โอ้โห ทำไมพลังงานคนเก่าค่อนข้างที่จะเยอะอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอ่านให้ครบเนาะ Magician อนาคตความรัก คนเกิดวันคู่นะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ อาจจะภายใน1สัปดาห์ หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข7ก่อนหรือหลังเดือน7นะคะ ไม่ว่าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ มีใครบางคนนะคะ ที่เขาเคยทำผิดต่อคุณไว้ณเวลานี้นะคะ คิดการนะคะ วางแผนที่จะติดต่อสื่อสารกลับมา หรือว่าพลังงานเขาอะที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของคุณเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้คุณได้เจอเนื้อคู่หรือว่าโซเมทของคุณล่าช้า ดังนั้นต้องรีบตัดรีบเคลียร์ออกนะคะทีนี้คนที่เกิดวันคู่เนี่ยอนาคตความรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่ มีเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า ซึ่งแล้วก็ค่อนข้างที่ออกตัวแรงด้วย ซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกลังเลสับสนไม่แน่ใจ อันนี้อ่านในเคสคนที่ยังไม่เคยเจอใครนะ ไม่ได้มีคนรักเก่าอ่านในเคสนี้ก่อน นะ ซึ่งคนนี้มาเร็วมาแรงแซงทางโค้ง เป็นคนที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ว่าตัวเขาจะเดินเกมค่อนข้างที่จะรวดเร็วมันเลยทำให้คุณสับสน หรืออีกนัยยะหนึ่งคุณจะต้องปวดหัวนะคะ สับสนวุ่นวายใจที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ระหว่าง new energy นะคะ กับ energy เดิมๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้คุณจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ต้องสับสนวุ่นวายใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะทั้งคู่เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าจะเข้ามาในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน at the same time นะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าโชคชะตาของคุณในช่วงเวลาที่เจอคลิปนี้ มันยังผูกพันเกาะเกี่ยวกับคนที่คุณน่ะนะคะ คนที่เขาเคยติดค้างคาคุณนะคะ คนที่คุณยังรู้สึกติดค้างคาใจด้วยนะ จะมีเกณฑ์การกลับมา มันก็จะสร้างความสับสนวุ่นวายใจ สับสนวุ่นวายในแง่ไหน ในแง่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครเท่านั้นเองนะ คุณจะตัดสินใจเลือกใครเท่านั้นเองนะ ทีนี้ผู้อ่านเนี่ยก็จะบอกหลายคนว่าเนี่ยเวลาที่เพิ่งจบกับใครไปอย่าเพิ่งไปอธิษฐานให้เขากลับมา เพราะบางทีอ่ะเขากลับมาในเวลาที่คุณไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเดิม หรือไม่ได้ต้องการเขาแล้ว อันเนี้ยงานหนักตกอยู่ที่คุณนะ ซึ่งคนที่เกิดเลขคู่จะเป็นแบบนั้นทุกทีเลย คนเดิมๆที่เคยทำให้คุณแบบรู้สึกติดค้างคาใจนะ หรือว่าไม่ได้พยายามเต็มที่ที่จะมีคุณไว้อ่ะ อยู่ๆก็กลับเข้ามาแล้วก็พยายามแบบเหมือนดีวันดีเหมือนคือดีใจหายจนทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะบิ้วความรู้สึกกลับคืนมายังไงเมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วว่าเขาไม่น่าจะกลับมาแล้วแล้วอยู่กลับมาเนี่ยหน้าที่ของคุณคือคุณจะต้องตัดสินใจเลือกอย่างชาญฉลาดนะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้ตามคำอธิษฐานเลยนะคะคือไปอธิษฐานพ่วงไว้ในช่วงที่เราเสียใจเนี่ยแล้วปรากฏว่ามาทั้งคู่เลยนะคะมาทั้งคนใหม่มาทั้งคนเก่าซึ่งคุณจะต้องเลือกแล้วนะว่าคุณจะ แต่งงานหรือว่าจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครกันแน่เพราะ energy ของการตัดสินใจเลือกมันมีนะคะ หน้าที่ของคนเกิดวันคู่จะต้องใช้สติปัญญานะคะ Magician ออกมาเตือนเลยว่าให้ตัดสินใจให้ดีนะว่าคุณอยู่กับใครแล้วจะมีความสุขที่สุดเพราะว่าคนที่เคยแบบ tricky เจ้าเล่ห์กับคุณเล่นกับความรู้สึกคุณหรือว่าปฏิบัติต่อคุณไม่ได้เท่าเทียมกับที่คุณปฏิบัติต่อเขาเนี่ยสำนึกได้หรือว่าไปช้ำกับคนใหม่มาแต่เหมือนจะไปช้ำกับคนใหม่มาแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย energy ผมบอกว่าคุณจะต้องเลือกคนที่เขาให้ค่าให้ราคาคุณเยอะที่สุดนะคะ New Energy ที่เขาจะรักคุณมากๆที่กำลังจะเข้ามาตามแรงบุญแรงอธิษฐานนะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนจะเป็นชาวธาตุดินด้วยพฤษภกันมังกรส่วนคนที่ทริกกี้หรือว่าใจร้ายกับคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่นะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็จะกลับมาด้วยนะเกี่ยวเนื่องกับหมายเลข7หมดเลยหมายเลข7และหมายเลข10อยู่ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นตัดสินใจให้ดีนะคนเกิดวันคู่นะจะต้องไม่งองแงเหลวไหลกับตัวเองอีกแล้วนะแล้วก็จะต้องรู้จักให้โอกาสตัวคุณเองด้วยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทีนี้ในเคสที่คุณไม่ได้มีใครเลยนะคะอนาคตความรักของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักชอบมาช้า นะคะอธิษฐานหลายที่ก็แล้วพยายามทำทุกทางก็แล้วก็มาช้ามาทีก็เจอแต่คนที่ไม่ใช่มาทีก็จะทำให้ใจสลายทุกทีจนคุณเริ่มเตรียมวางแผนที่จะอยู่คนเดียวแล้วสำหรับบางท่านนะคะ แล้วบังเอิญคุณเจอคลิปนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าอย่าหมดหวังเพราะในอีกนะคะ10วันขึ้นไป10สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบคุณจะได้เจอเนื้อคู่คนที่คุณจะอยู่ด้วยไปจนตลอดชีวิตนะคะตามแรงบุญแรงอธิษฐานเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอสารสัมพันธ์คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะคะเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางนี้จะนำพาให้คุณได้เจอเนื้อคู่คนที่คุณจะแต่งงานด้วยหรืออีกกรณีหนึ่งถ้าคุณได้เจอแล้วกำลังตัดสินใจเลือกอยู่คนที่ใช่ของคุณนะคะจะเดินทางมาหาคุณค่อนข้างเร็วมากจะดูแล take care ใส่ใจแล้วก็ไม่เอาเปรียบคุณจะเป็นความรักที่ดีแล้วก็การออกเดทเนี่ยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ลำดับถัดไปเนี่ยมันจะ work หลังจากที่ออกเดทแล้วอาจจะมีการออกเดทเกินกว่า1ครั้งอยู่แล้วล่ะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆตามพลังงานบอกเอาไว้นะคะว่าในอีก 10 เดือนนะคะ ก็มีเกณฑ์ถึงขั้นว่าจะได้ตกล่องปล่องชิ้นนะคะ จะได้มั่นหมายคือจะไม่อยู่คนเดียวแล้วล่ะนะ ก็คือจะได้มีชีวิตคู่ จะได้แต่งงาน จะได้สร้างอนาคตนะคะ เป็นประมาณนี้เลย นี่คืออนาคตของคนที่เกิดวันคู่นะคะสำหรับ energy ที่กำลังจะเข้ามาเป็นความรัก เป็นคนที่สร้างครอบครัว คนอายุน้อยกว่านะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นรักระยะทางไกลได้ แต่ก็อยู่ที่ 50-50 เพราะพลังงานโซเชียลไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ Magician บอกว่าจะมาตามแรงอธิษฐานนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเขาจะตามหาคุณจนเจอนะ เพราะหนนี้น่าที่จะหนีไม่พ้นคนที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เป็นเรียกได้ว่า life partner นะว่าที่คู่ชีวิตที่ไม่ว่ายังไงก็อะไรคงฉุดไม่อยู่จะต้องให้คุณได้เจอกัน แต่สำคัญว่าถ้าใครที่เคยมีคนก่อนเก่าที่เคยคิดอยากให้กลับมา เขาจะกลับมานะคะ จะมีเกณฑ์การสื่อสารกลับมานะคะ หรือเดินทางมาหาเซอร์ไพรส์เลย ถ้าอยู่ในประเทศเดียวกัน ถ้าอยู่ต่างประเทศมีเกณฑ์การที่เรียกว่าโทรหา หรือว่าส่งข้อความหาแซงว่าจะมาเที่ยวนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่หรอก เขาอยากที่จะเรียกได้ว่ากลับมาดูซิว่าคุณอาจจะให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหน ก็ energy ออกมาบอกว่า ต้องฉลาดเลือก แล้วก็อย่าลืมให้โอกาสตัวเองเยอะๆนะคะ หลายๆท่านอนาคตถ้าเกิดดีลกับคนที่อยู่ไกลกันนะคะ เกณฑ์การจะต้องเดินทางมันมีนะคะ อยู่ที่ฝั่งคุณ นะ แล้วก็การเดินทางครั้งนี้ หวานมองดูว่ามัน work นะ เพียงแต่ว่าเวลาที่คุณได้ไปที่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าให้โฟกัสนะคะ ไปที่ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตว่ามันไปต่อด้วยกันได้ไหม ถ้าไม่ได้ หรือถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่ามันมีคำถามในใจเยอะ ให้สามารถยุติความสัมพันธ์ได้เลยแล้วรอนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ Energy ถามว่าทำไมผู้อ่านต้องอ่านแบบนี้ เพราะว่า คนเกิดวันคู่คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับ2 vibration ทุกที คนที่จะต้องซีเรียสและคนที่จะต้องเลือกเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ทีบทเงียบเงียบไปเลยนะคะ แต่บทมาทีคู่ 2 หรือ 3 นะคะ คุณก็จะต้องตัดสินใจเลือกให้ดี นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ ตื่นเต้นแทนคนเกิดวันคู่จังเลยนะ มันค่อนข้างที่จะเหมือนหนังฮอลลีวูดเหมือนกันนะ story คุณนะคะ เอาล่ะ เมื่อตัดสินใจเลือกได้ก็ขอให้เลือกให้ดีที่สุด เพราะอนาคตคุณจะมีความสุขนะคะ ในบั้นปลายชีวิตนะ Eight of Pentacles มันมีความสุขอยู่แล้วนะคะ รวมถึง The Fool คุณอาจจะได้ทำตามความฝันของคุณนะ ได้ท่องเที่ยวรอบโลกนะคะ กับคนที่คุณรักอย่างที่คุณเคยอธิษฐานไว้อะไรแบบนี้นะ มีชีวิตสุขสบาย อ่ะ ทีนี้ Answer of Angel มีอะไรอยากจะบอกบ้างนะถึงอนาคตของคุณหนนี้นะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ Angel บอกคุณพร้อมแล้วนะสำหรับความรักที่ดีนะใครรอคอยการแต่งงานการมีชีวิตคู่คุณพร้อมแล้วล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงได้จัดสรรมาให้ แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะนะคะคนที่เคยทำให้คุณเสียใจมาคนนี้เขาอาจจะต้องเสียใจกลับไปก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้ตัดสินใจเลือกเขานะคะ In the near future ในระยะเวลาอันใกล้นี้ทุกสิ่งทุกอย่างตามพลังงานนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ 100% เต็ม อย่าหยุดอธิษฐานนะคะ อย่าหยุดขอพรในสิ่งที่คุณปรารถนา ขอสติปัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆ แล้วเราจะเลือกอย่างชาญฉลาดนะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนที่เกิดวันคี่นะคะ วันคี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า เราก็อ่านสักครู่นะวันขอเก็บการ์ดก่อนนะ คนที่เกิดวันคี่ก็คือ1 3 5 7 9 11 17 อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นคนเกิดวันคี่นะ โดนนางฟ้าของแอดมินละ <laughs> ขอโทษค่ะ มาอยู่ตรงนี้ คนที่เกิดวันคี่นะคะสำรับของคุณก็จะเป็นสำรับ ราฟาเอลนะคะ แล้วก็หินมงคล เขี้ยวหนุมาน หินปาฏิหาริย์นะบันดาลทุกสิ่งให้สำเร็จราวปาฏิหาริย์ตามความเชื่ออะว่ากันต่อเลย คนที่เกิดวันคี่ลองดูซิ ขอทราบพลังงานอนาคตความรักของคนที่เกิดวันคี่นะคะ อนาคตความรักคนที่เกิดวันคี่ค่ะ เมเนจีเป็น Eight of Wands คุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ จะได้เจอรักแรกพบ แหม วันคี่นี่ ดีงามนะ อ่ะแล้วยังไงต่อนะอ่ะ The Lover ขึ้นเลย หนีไม่พ้นแล้วล่ะ Nine of Wands มี The Lover มี Nine of Wands นะคะ คุณจะได้เจอคนที่เขารักคุณมากๆเลยอ่ะ ดูสิ Energy ของไม้เท้าธาตุไฟเยอะอยู่นะ คุณน่าที่จะหลายๆท่านน่าที่จะกำลังมีคนที่คบหาดูใจอยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วเขาก็ชอบคุณมากๆอ่ะ คอยส่อง คอยมองคุณอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จะได้เจอคนที่คลั่งรักหนักมากนะคะ เอจี้คลั่งรักแล้วก็สายเปย์โอ้ยเอาอะไรมาไม่ครบก่อนเนี่ย คนเกิดวันคี่นะคะ เอาล่ะคนเกิดวันคี่คุณจะได้เจออนาคตของคุณจะได้เจอคู่รักนะคะ รักแท้นะคะ คู่รักสายเปย์เนื้อคู่สายเปย์คุณน่าจะอธิษฐานไว้คุณผู้ชายก็จะได้คุณผู้หญิงที่เป็นเนื้อคู่คุณจริงๆ เจอกันก็จะตกหลุมรักคือมันเป็นรักแรกพบ Love at first sight คุณทั้งคู่จะจำกันได้ เพราะว่าเป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนนะโรแมนติกสุดๆนะไม่อ่านได้ไหมเก็บเลย <laughs> เก็บเลยอิจฉาวันขี้แล้วเก็บพอ <laughs> ไม่ คนเกิดวันขี้จะได้พบเจอรักครั้งใหม่ด้วย ถ้าใครยังโสดอยู่ภายใน1ปีนี่แหละนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะคะ หรือว่าภายใน1ปีนี่แหละความสัมพันธ์จะพัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเอจี้ของการมั่นหมายการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ นับจากนี้อีกประมาณ1เดือนขึ้นไป หรืออาจจะ1สัปดาห์ได้นะ1เดือนขึ้นไปนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอเนื้อคู่ แต่ช่วงแรกอาจจะน่าที่จะได้เจอกันผ่านทางโซเชียลนะคะ เว็บเดทต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ แต่ผู้อ่านก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีย้ำหลายๆครั้งว่าให้ระวังสแกมเมอร์นะจ๊ะ ถ้ามาทาง Facebook เนี่ย เดี๋ยวนี้มันเนียนมากนะ มันเหมือนตัวตนจริงๆนะ ถ้าเป็นฝรั่งมาขอเราเป็นเพื่อนบล็อกไปเลย เพราะฝรั่งเขาไม่มีการมาขอเราสุ่ม4สุ่ม5ใน Instagram ก็ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปหล่อเกาหลีมา โอปป้ามานะคะ ฝรั่งที่เป็นหมอเป็นทหารนักธุรกิจบล็อกไปเลยนะ สแกมเมอร์นะ ส่วนใหญ่อะชาวต่างชาติเขาจะเล่นเว็บเดทนี่แหละ เว็บเดทที่มีคุณภาพมีอะไรบ้างก็หาใน YouTube ได้นะคะ แล้วก็ไปฝึกฝนไปดูให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นนะคะ หรือถ้าใครเล่นอยู่แล้วในเวลานี้นะคะ ก็จะได้เจอเร็วๆนี้ตามที่บอกคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เรียกได้ว่าเป็นศีลเสมอกัน แล้วก็เป็นคนที่สวยหล่อเหมาะสมและคู่ควรกันนะคะคนคนนี้ค่อนข้างจะคลั่งคุณมากเลยอ่ะเขาคอยส่องคอยดูคุณอยู่เสมอเลยนะคะ หรือถ้าเจอในเว็บเดทคนนี้สังเกตง่ายๆก็คือเขาจะดูโปรไฟล์คุณบ่อยๆนะไม่รู้จะดูอะไรนักหนาอย่างเงี้ยนะคะ ดูโปรไฟล์กันบ่อยๆ แล้วก็คุณจะได้เจอในลักษณะที่ไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูด Energy ไม้เท้าเต็มเลยเห็นไหมคะ ดังนั้นเนื้อคู่ของคุณหรือคนที่คุณจะได้เจอในอนาคตเนี่ยนะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมได้ด้วยแต่น้อยธาตุไฟเยอะเห็นไหมคะ ไม้เท้าเนี่ยตั้งกี่ไม้เท้าเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอกัน เขาก็จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะได้สร้างครอบครัวมีอนาคตร่วมกันแต่งงานกันได้ค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมั่งคั่ง มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่เข้ามาเทคแคร์ดูแลชีวิตคุณได้ ชาวต่างชาติมีหลายแบบ ขอร้องว่าสาวไทยทั้งหลายอย่าไปมองว่าเขาวิเศษเลิศเลอกว่าคนไทยนะ บางคนชาวต่างชาตินิสัยแย่กว่าคนไทยก็มีเยอะ แต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นเนื้อคู่เราไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน เขาจะดีกับคุณแบบนี้ เขาจะอบอุ่นกับคุณแบบนี้ เขาจะดูแล take care กับคุณแบบนี้ ก็ขอให้เจอเขาหรือเธอคนนั้นในเร็วๆวันนะคะ ถ้าท่านใดกำลังพูดคุยคบหาดูใจกันอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาเจอคุณ คุณจะได้รับข่าวสารนับจากนี้ภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือน เจอกันในโซเชียลคนคนนี้ไม่นานนะคะ ไม่หลอกนะคะ ไม่แกง คือนอกจากได้เห็นตัวตนจริงๆกันทางโซเชียลเยอะแล้ว call วิดีโอกันทุกวันแล้วเนี่ย เขาจะเดินทางมาหาคุณเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบคุณแล้วก็เขามองเห็นพลังงานความรักความอบอุ่นความเป็นครอบครัวในตัวคุณ เขาอาจจะเดินทางมารับตัวคุณไปอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่าออกเดทเกินกว่า1ครั้งนะคะ ความรักมันก็จะเบ่งบาน แต่ผู้อ่านอยากจะบอกว่าออกเดทให้หลายๆครั้งและเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติอ่ะ คุณผู้หญิงเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ที่ประเทศไทยแล้วก็เรียนรู้ไลฟ์สไตล์ที่ต่างประเทศ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวช่วงออกเดทอย่าเพิ่งเอาลูกเข้าไปให้เขาได้รับรู้ เราต้อง protect หัวใจลูกเรานะคะ ถ้าเราไปค้างอ้างแรมด้วยกันทำเหมือนเป็นครอบครัวเด็กมีความหวัง วันหนึ่งเลิกมาเนี่ยน้องเขาจะรู้สึก fail นะคะ รักษาหัวใจของลูกไว้ก่อนให้มั่นใจ 100% เต็มแล้วค่อยพาเข้าบ้านนะคะ อันนี้ฝากเตือนไว้เลยนะ มีหลายๆเคสที่เด็กเนี่ยเขาสับสนมากๆนะคะ ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยเปลี่ยนแฟนบ่อยจังเลยนะคะ เปลี่ยนว่าที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงของเขาบ่อยจังเลย อะไรประมาณนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะคะแต่พลังงานโดยรวมแล้วเนี่ยเมื่อคนเก่าไม่มีเกณฑ์ว่าจะกลับเข้ามาในอนาคตนะ ได้เจอรักใหม่แล้วก็ได้เจอคนที่ดีด้วย คนที่จะสร้างครอบครัว คนที่จะเข้ามาเป็นความสุขในชีวิตได้นะคะวันความสุขไปจนตลอดชีวิตได้แหละ เพราะมันเป็น Eight of Wands นะคะ เอาล่ะ เขาหรือเธอคนนั้นทำอะไรยังไงที่ไหน เพราะคนนี้น่าที่จะมีธุรกิจแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางโซเชียลทางโลกออนไลน์ อายุอานามห่างจากคุณไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ 2-5 ปีขึ้นไปบวกลบนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมากกว่าเขา เขาอาจจะมากกว่าคุณได้เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเกลี่ยอายุกันนะ แล้วก็เป็นคนที่มีหลักทรัพย์นะคะ เป็นคนที่มีเงินเก็บ เป็นสายเปย์ คือเป็นคนที่ใจกว้างนะ รักครอบครัว ชอบดูแลคนที่เขารักนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบมีดราม่า เวลาที่เขารักใครแล้วเขาจะให้เกียรตินะไม่มีดราม่าไม่มีการที่จะเรียกได้ว่า เบลมคุณหมายถึงโทษคุณทุกทีนะคะหลายๆ ครั้งก็จะมีลักษณะว่ายิ่งถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเขาเป็นฝ่ายจ่ายอยู่คนเดียวเนี่ยระวังนะเขาจะมีคำพูดให้เรารู้สึกอยากจะกลับบ้านบางรายเนี่ยก็ไล่ผู้หญิงไทยกลับบ้านเลยเพราะว่าเรื่องใช้จ่าย นะคะแล้วไหนคุณจะต้องตกงานลางานไปเรียนรู้เขาอะไรประมาณนี้ แรกๆนะคะมาไทยมันเหมือนมาท่องเที่ยวอะไรก็ดีหมดแหละแต่ถ้าจะให้รู้ว่าต้องไปอยู่ที่นู่นถึงจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็ไปก็ขอให้ protect ตัวเองนะคะจดเบอร์สถานทูตมูลนิธิต่างๆใดๆให้เรียบร้อยนะคะมันมีหลายเคสที่เราต้องไปช่วยกันมานะก็ไม่อยากให้ครอบครัวเราเป็นหนึ่งในนั้นชาญฉลาดเข้าไว้นะคะ ผู้ชายดีๆมีเยอะค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องฉลาดในการตัดสินใจเลือกแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วก็ให้เกียรตินะไม่ได้เป็นคนลักษณะว่าโอ้โห จะทานอาหารไทยสักมื้อหนึ่งในกระบ่นนะคะซื้อลิปสติกสักแท่งหนึ่งจะพูดจน อยากจะหนีออกจากประเทศนั้นเลยอะไรประมาณนี้มีนะคะมีเคสนี้เยอะแยะส่วนคุณผู้ชายก็จะได้คุณผู้หญิงที่รักคุณมากๆดูแล take care แล้วก็ซื่อสัตย์ให้เกียรติคุณนะคะจะเป็นประเภทไม่โทรจิกโทรตามไม่อะไรอ่ะเขาจะดึงดูดคุณเขาจะทำให้คุณรู้สึกอยากกลับบ้านแบบอยู่บ้านแล้วมันอบอุ่นเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเป็นครอบครัวนะคะเอาละหน้าที่จะครบถ้วนระยะเวลาบอกไปแล้วอายุทุกอย่างทุกสิ่งบอกไปแล้วนะคะไม่มีพลังงานของคนเก่าเข้ามาแทรกแซงนะแล้วก็ถ้าใครรอคอยการติดต่อจากคนเดิมๆก็ไม่มีค่ะอนาคตของคุณถูกเปลี่ยนใหม่ไปแล้วทำใจยอมรับซะ <laughs> อาจารย์สันช่วยไม่ได้ลูกนะเพราะมันเป็นโชคชะตาของคุณไม่เอาหรอ The Lover อดทนอีกนิดนะ เอาล่ะ ขอข้อความจาก Answer of Angel สำหรับคุณค่ะ เห็นมา Angel ยังออกบอกเลยว่าจะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเกิดขึ้นบอกลาสิ่งเก่าๆไปได้เลยนะคะ There's something better นะคะมุ่งมั่นตั้งใจไว้เถอะค่ะสิ่งที่คุณมุ่งหวังมันสำเร็จแน่นอนอนาคตความรักของคุณมันสดใสแล้วมันก็มีความหมาย Energy ออกมาบอกว่า yes นะคะทุกสิ่งที่คุณมุ่งหวังตั้งใจในเรื่องอนาคตนะให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดีและทำตามนั้นคนเราอ่ะโดยมากจะได้อะไรที่ต่างออกไปเพราะว่าไขว้เขวไปฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงเราแล้วก็ไปทึกทักเอาว่าเสียงคนอื่นอ่ะคือความต้องการของเราด้วยเช่นโอ๊ยไม่มีหรอกรักแท้โอ๊ยไม่มีวันสมหวังหรอกโอ๊ยนานจะเป็น10 ปีแล้วถ้ามีมันก็มาแล้วล่ะคู่อะไรอย่าเด็ดขาดให้มุ่งมั่นตั้งใจไว้ว่าเรายังไงเราต้องเจอคู่ของเราแน่ระยะเวลาให้นึกถึงวันที่เจอเขาแล้วมีความสุขยังไงใช้ชีวิตยังไงเหมือนเวลาที่คุณจินตนาการถึง วันที่คุณไปเรียนแล้ววันที่คุณเรียนจบวันรับปริญญาแล้วมีความสุขยังไงแล้วคุณก็จบปริญญาแบบนั้นจริงๆอะนะคะแบบนั้นเลยนะทุกเรื่องนะเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ให้นึกถึงว่าอ๋อเราป่วยอยู่รักษา ถ้าเกิดเราหายแล้วเราจะไปทำนู่นทำนี่เราก็ให้นึกถึงภาพวันที่เราหายแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วมันก็จะเกิดขึ้นจริงนะคะเอาล่ะน่าจะครบถ้วนแล้วนะเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ